ของแก๊สโครมาโตกราฟีนะครับ หลักการของแก๊สโครมาโตกราฟีเนี่ยก็คือเอ่อ stationary phase นะครับเป็นของเหลว แล้วก็เอ่อ mobile phase หรือว่า carrier gas เนี่ยก็เป็นแก๊สนะครับ คราวนี้เนี่ยหลักการคือยังไงก็คือสารที่มันมีความดันไอสูงๆนะครับก็จะออกมาก่อนนะครับส่งผลให้ retention time เนี่ยมันสั้นนะครับ ความดันไอสูงๆเนี่ยก็จะแปรผกผันกับเอ่อ boiling point เนาะยิ่งสารที่มีความดันไอสูงนะครับ boiling boiling point ก็จะต่ำนะครับอ่ะทีนี้หลักการของ lab อันนี้นะครับเป็นยังไงก็คือเริ่มต้นเนี่ยต้องดูก่อนว่าไอสารที่ชื่อว่า N N dimethyl aniline เนี่ยคืออะไรนะครับ แล้วก็การสกัดนะครับสารใน sample ของเราเนี่ยทำไมถึงต้องสกัดนะครับอ่ะเอาประเด็นแรกก่อนเนาะประเด็นแรกก็คือสารที่ชื่อว่า N N dimethyl aniline เนี่ยนะครับก็คือมันจะเป็นสารที่ช่วยในการสังเคราะห์ยาอะม็อกซิซิลินเนาะเอ่อผมจำชื่อไม่ได้แล้วว่าสารอะไรที่มันเป็นตัวตั้งต้นแล้วก็สังเคราะห์อะม็อกซิซิลินนะครับแต่ว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยมันจะได้อะม็อกซิซิลินนะครับกับกรดมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำการจับกรดตัวนี้นะครับ ต้องทำการจับกรดตัวนี้โดยสารที่ไว้จับกรดเนี่ยนะครับก็คือ N N dimethyl aniline นั่นแหละนะครับพอจับกรดแล้วเกิดอะไรขึ้นก็คือจะเกิดปฏิกิริยาปฏิกิริยาไปข้างหน้าเนี่ยได้ได้สมบูรณ์มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยก็เป็นตัวช่วยในการสังเคราะห์อะม็อกซิซิลินนั่นเองนะครับ แต่เผอิญพอดีครับว่าสารดังกล่าวเนี่ยเป็นพิษกับร่างกายด้วย เป็นสารที่ทำให้เกิดมะเร็งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เราสังเคราะห์เสร็จแล้วเนาะเราก็ต้องมีกระบวนการในการเอาไอสารตัวเนี้ยนะครับออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาของการวิเคราะห์หาปริมาณสารตัวนี้นั่นเองนะครับอ่ะประเด็นแรกจบไปเนาะทีนี้ประเด็นที่สองครับก็คือเอ่อในการสกัดสารใน sample ของเรานะครับ แน่นอนว่าใน sample เราเนี่ยมันก็จะมีตัวยาอะม็อกซิซิลินใช่ไหมครับ แล้วก็เอ่อ N N dimethyl aniline ที่เอ่อมันหลงอาจจะหลงเหลืออยู่ในการสกัดยาอะม็อกซิซิลินนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราต้องทำการสกัดนะครับ เพื่อแยกไอ้เจ้าเนี่ยออกมาก่อน แล้วเอาเอาไอ้เจ้าเนี่ยไปวิเคราะห์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวิธีการสกัดออกมาเนี่ยสกัดยังไงนะครับอ่ะคราวนี้เนี่ยเอ่อในระบบโครมาโตกราฟีของเรานะครับ ในการวิเคราะห์เราเนี่ยก็จะมีเอ่อสารที่เป็น internal standard ด้วยนะครับ ก็คือเป็นแนฟทาลีนที่เอ่อละลายอยู่ในไซโคลเฮกเซนนะครับ มีความเข้มข้นประมาณ ห้าสิบ มิลลิเอ่อไมโครกรัมต่อมิลลิลิตรนะครับอ่ะคราวนี้เริ่มต้นเนี่ยเราต้องเตรียม standard ก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็เตรียม sample นะครับ คราวนี้เตรียม standard เตรียมยังไงนะครับ อันนี้ผมพูดหลักการคร่าวๆให้ฟังครับ ก็คือเอ่อเราจะทำการใส่ N N dimethyl aniline เนี่ยนะครับ ห้าสิบ มิลลิกรัมนะครับ กับเอ่อกรดนะครับ เพื่อให้อะไร การที่เราใส่ N N dimethyl aniline กับกรดไปเนี่ย เพื่อให้ไอ้เจ้า N N dimethyl aniline เนี่ยนะครับ มันแตกตัวนะครับ พอมันแตกตัวเนี่ย มันจะอยู่ในรูป protonated form ใช่ไหมครับ ก็คือเอ่อถูก protonate นะครับ มันมันก็จะมีประจุนะครับ พอมีประจุเนี่ย มันก็สามารถที่จะละลายน้ำได้นะครับ แล้วเราก็จะปรับปริมาตรเนี่ยด้วยน้ำนะครับ เพราะนั้นเนี่ยการที่เราใส่ไอตัวเนี้ยไปอะนะครับเพื่อให้มันอยู่ในรูป protonated form นะครับเพื่อที่ว่าเราจะปรับปริมาตรน้ำได้นะเพราะฉะนั้นณตอนนี้เนี่ยเรามีสารเอ่อ N N dimethylaniline ที่เป็น reference standard นะครับห้าสิบมิลลิกรัมแล้วก็น้ำอีกห้าสิบมิลลิลิตรละนะครับคราวนี้เนี่ยเราทำการ pipette นะครับ pipette จากอันเนี้ยนะครับมาห้ามิลลิลิตรนะครับแล้วก็ปรับเป็น สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรด้วยน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราพูดถึงความเข้มข้นที่มีอยู่ณตอนนี้นะครับหลักการก็คืออย่างเงี้ยจริงๆเพื่อนๆสามารถใช้สูตร ซี หนึ่ง วี หนึ่ง ซี สอง วี สอง ก็ได้นะครับแต่ว่าผมเอาง่ายๆอย่างนี้เลยก็คือเรามีสารห้าสิบมิลลิกรัมต่อห้าสิบมิลลิลิตรใช่ไหมก็คือตรงนี้นะครับคราวนี้เนี่ยเราเอามาห้านะครับเอามาห้าแล้วก็ปรับเป็นสองร้อยห้าสิบนะครับทีนี้เราเอามาคูณกันนะครับคูณกันพอคูณกันแล้วเนี่ยเราจะได้เอ่อความเข้มข้นนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สอง มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตรนะครับแต่คราวนี้เราจะทำการปรับให้เป็นหน่วยไมโครกรัมแล้วกันเพราะว่าเอ่อมันจะได้เอาไปคิดง่ายๆต่อนะครับในที่นี้เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับยี่สิบไมโครกรัมต่อมิลลิลิตรนะครับอันนี้คือความเข้มข้นของเอ่อ reference standard นะครับที่เป็น N N dimethylaniline เนาะคราวนี้เนี่ยเราก็จะทำการเอาตัวนี้นะครับไปผสมกับอะไรเอ่ยผสมกับ internal standard เนาะนะครับแต่ก่อนที่เราจะผสมเนี่ยเรามาคุยกันก่อนก็คือไอ้ตัวเนี้ยนะครับมันมันละลายน้ำใช่ไหมฮะแต่ไอ้ internal standard ของเราเนี่ยมันเป็นไซโคลเฮกเซนอ่ะมันไม่ละลายน้ำนะครับเพราะเนี้ยเราต้องทำการทำให้ไอ้รูป protonated form เนี่ยให้อยู่ในรูป free base ก่อนนะครับเพื่อที่จะเอ่ออยู่ในชั้นของไซโคลเฮกเซนได้นะครับเราก็เลยบอกว่าอ๋องั้น pipette มานะครับแล้วก็เติม NaOH ลงไปนะครับการเติม NaOH ลงไปเนี่ยเพื่อที่จะให้ไอตัวเนี้ยนะครับมันอยู่ในรูป free base นะครับก็คืออยู่ในรูป unionized form นั่นแหละเนาะคราวนี้เนี่ยพอมันอยู่ในรูป unionized form เนี่ยเราก็สามารถที่จะสกัดออกมาอยู่ข้างบนได้ละนะครับทีนี้เราก็เติม internal standard เข้าไปเนาะก็คือ pipette มาหนึ่งมิลลิลิตรแล้วก็เติม internal standard เข้าไปหนึ่งมิลลิลิตรนะครับแล้วก็ทำการสกัดแยกโดยวิธีเอ่อ centrifuge นะครับหนึ่งนาทีแล้วก็เอาส่วนข้างบนออกมาเนาะเพราะฉะนั้นณตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราจะพูดให้เอ่อเห็นภาพง่ายๆเนี่ยเราขออนุญาตขยายนิดนึงเนาะก็จะเห็นว่าตอนแรกเนี่ยมันก็จะมีสาร N N dimethylaniline หนึ่งมิลลิลิตรเนาะแล้วก็ internal standard หนึ่งมิลลิลิตรแล้วก็ NaOH อีกห้ามิลลิลิตรนะครับทีนี้เราทำการสกัดนะครับพอสกัดแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่ามันจะแยกเป็น phase น้ำกับ phase organic เนาะ organic phase อยู่ชั้นบนนะครับเพราะว่ามีความหนาแน่นน้อยกว่าเนาะก็จะเห็นว่ามันจะมีเอ่อแนฟทาลีนนะครับที่เป็น internal standard เนี่ยอยู่ในไซโคลเฮกเซนนะครับเอ่อความเข้มข้นห้าสิบไมโครกรัมต่อมิลลิลิตรนะครับแล้วก็มี N N dimethylaniline นะครับยี่สิบไมโครกรัมต่อมิลลิลิตรนี่ไงมันก็คือตรงนี้เนาะเพราะว่าเราเอามาเฉยสังเกตนะครับตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้ปรับปริมาตรนะครับก็คือเราเอามาเลยเราไม่ได้ปรับปริมาตรเนาะเพราะนั้นเนี่ยในส่วนของความเข้มข้นนะครับมันก็ต้องเท่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับก็จะมีเออและมี N N dimethylaniline นะครับยี่สิบไมโครกรัมต่อมิลลิลิตรนะครับในรูป free base เนาะก็ make sense เนาะเพราะว่าเออมันอยู่ใน รูป free base แล้วมันก็อยู่ในชั้น organic phase ได้นะครับคราวนี้เนี่ยเราก็ดูดชั้นบนมาเฉยนะครับ เพราะว่าเราจะเอาเอ่อข้างบนเนี่ยไปวิเคราะห์ต่อเนาะดูดมันไม่ต้องเยอะครับ ประมาณเห็นอาจารย์บอกว่า ศูนย์จุดสาม มิลลิลิตรก็ก็ก็พอแล้วนะครับคราวนี้นะครับเพราะว่าเราต้องเอาไปเข้าเครื่องประมาณหนึ่ง หนึ่งไมโครกรัมเออหนึ่งไมโครลิตรมั้งไม่ไม่เยอะมากนะครับอ่ะคราวนี้เนี่ยทีนี้เราเตรียม standard เสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็มาเตรียม sample ต่อนะครับในส่วนการเตรียม sample นะครับก็อย่างที่บอกไปว่าอะม็อกซิซิลินของเราเนี่ยมันก็น่าจะมีเอ่อ เอ็น เอ็น dimethylaniline หลงเหลืออยู่นะครับเราไม่รู้หรอกว่ามีเหลืออยู่เท่าไหร่คือเราต้องวิเคราะห์ไงเออแต่ว่าเราก็ชั่งมาประมาณหนึ่งกรัมนะครับแล้วก็เอาไปใส่ เอ็น เอ โอ เอช ห้า มิลลิลิตร นะครับการใส่ เอ็น เอ โอ เอช ใส่ทำไมนะครับมาดูรูปนี้ฮะอันนี้คือโครงสร้างของอะม็อกซิซิลินฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใส่เบสไปนะครับมันก็จะเกิดปฏิกิริยา esterification นะครับทำให้เกิดการไฮโดรไลซิสนะครับแล้วก็เกิดการดึงโปรตอนไปดึงโปรตอนไปถูก deprotonate ไปนะครับก็จะเห็นว่าโครงสร้างของยาอะม็อกซิซิลินเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติเป็นรูปประจุละนะครับพอมีประจุเนี่ยเกิดอะไรขึ้นฮะก็จะละลายน้ำได้เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราไปสกัดมันก็ต้องอยู่ในชั้น aqueous นะครับอ่ะคราวนี้ไอตัวเนี้ยนะครับมันเป็นยาของเราเนาะไม่ได้เป็น เอ็น เอ็น dimethylaniline นะครับเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยตัวยาของเราเนี่ยตัวยาเฉยนะมันอยู่ในรูปประจุลบละนะครับเพราะฉะนั้นความ polar ของมันเนี่ยโคตรโคตรเยอะนะครับอ่าทีนี้เราก็เติม internal standard เข้าไปนะครับแล้วก็หมุนเวียนครับเพื่อการสกัดนั่นแหละนะครับนั้นจากแต่เดิมนะครับถ้าเกิดว่าเราจะพูดให้เห็นภาพง่ายๆนะครับตอนแรกเนี่ยเรามีอะม็อกซิซิลินนะครับที่อยู่ในรูปอันเนี้ยเออ ionize นะครับเออ ionize เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเติม เอ็น เอ โอ เอช ไปเนาะนะครับแล้วก็มี เอ็น เอ็น dimethylaniline เนี่ยที่ไม่รู้ฮะว่ามีเท่าไหร่คือเราต้องการวิเคราะห์เนาะแล้วก็มี internal standard นะครับหนึ่ง มิลลิลิตร เหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็เอาไปสกัดเนาะก็จะเห็นว่ามันจะแยกเป็น organic phase กับ aqueous phase เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าในส่วนของ aqueous phase เนี่ยนะครับมันก็จะมี เอ็น เอ โอ เอช นะครับและมีอะม็อกซิซิลินนะครับที่อยู่ในรูป ionize เนี่ยที่เป็นประจุลบอยู่ด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีประจุนะครับมันก็จะละลายน้ำได้ดีขึ้นเนาะคราวนี้เนี่ยในชั้น organic phase นะครับก็จะมี internal standard นะครับก็คือ naphthalene ในไซโคลเฮกเซนครับห้าสิบไมโครกรัมต่อมิลลิลิตรเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มี เอ็น เอ็น dimethylaniline ที่เราไม่รู้นะครับที่อยู่ในรูป free base ด้วยนะครับคือเราต้องการวิเคราะห์หน่อยคราวนี้นะครับเเราก็เอา standard ของเรานะครับกับ sample ของเราเนี่ยไปเข้าเครื่อง จี ซี เนาะแล้วก็จะเห็นว่าสัญญาณวิเคราะห์ที่ได้มาเนี่ยก็จะอยู่ในรูปโครมาโตแกรมนะครับก็จะเห็นว่าเออมันจะมี peak ที่เกิดขึ้นนะครับอยู่สอง peak เนาะ peak แรกไม่ต้องสนใจนะครับเป็น peak ของ solvent นะครับเราจะสนใจแค่ peak อันนี้แล้วก็ peak อันนี้พอนะครับในส่วนของ peak แรกเนี่ยก็คือเป็นส่วนของเอ่อ เอ็น เอ็น dimethylaniline นะครับส่วนอันที่สองนะครับก็เป็นส่วนของ internal standard นะครับก็เอ่อ standard นะครับเราทำซ้ำห้าครั้งเนาะแล้วก็คำนวณ peak area ratio นะครับ area ratio ของอะไรก็คือของ เอ็น เอ็น dimethylaniline กับ internal standard นะครับ ส่วนของ sample เนี่ยเรามีสาม sample เนาะก็ทำครั้งเดียวนะครับ แล้วก็หา peak area ratio เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเห็นว่าในการทดลองของเราเนี่ยไม่ได้ทำแบบ multiple choice เนาะเรายังไม่ได้มีการไปหา calibration curve เลยนะครับเพราะการทดลองเราเนี่ยก็จะทำแบบ single point ธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมก็จะสอนการคิดนะครับว่าเราจะคิดแบบ single point ยังไงเนาะ คราวนี้เนี่ยเอ่อ peak area ratio เนาะก็อย่างที่บอกไปว่าเราเอาเอ่อ peak area ของ dimethyl aniline นะครับ แล้วก็ส่วนด้วย peak area ของ internal standard นะครับ แล้วก็เอ่ออันนี้คือ peak area ratio เนาะแล้วก็เราก็คำนวณหาเปอร์เซ็นต์เอ่อปริมาตรต่อปริมาตรนะครับของ dimethyl aniline นะครับ ต้องไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเปอร์เซ็นต์นะครับ จึงจะผ่านมาตรฐานเนาะอ่ะคราวนี้เรามาดูการคำนวณดีกว่าเนาะก็เอ่ออาจารย์เนี่ยบอกว่าออก หนึ่ง ข้อด้วยเพราะฉะนั้นทุกคนก็ตั้งใจฟังนะอ่ะก็เออเรามีข้อมูลครับว่าเอ่อ ดี เอ็ม เอ นะครับ dimethyl aniline นะครับใน standard solution เนี่ยนะครับ ยี่สิบ ไมโครกรัมต่อมิลลิลิตรก็แน่นอนครับมันเป็น standard เนาะเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะรู้ความเข้มข้นที่แน่นอนได้อยู่แล้วนะครับอ่ะแล้วก็ peak area ratio นะครับ average ห้า ครั้งของ standard นะครับก็คือ ศูนย์จุดสามสองแปดสอง นะครับ อันนี้ก็คือสัญญาณวิเคราะห์ของเอ่อ standard เนาะแล้วก็น้ำหนักของ sample นะครับ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดห้าหก กรัมนะครับ เราปรับให้เป็นมิลลิกรัมก่อนนะครับ เดี๋ยวบอกว่าทำไมถึงปรับเนาะ ก็เอาไปคูณ สิบกำลังสามเข้าไปก็เป็นมิลลิกรัมแล้วนะครับ แล้วก็เอ่อ peak area ratio นะครับของ sample นะครับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้าเจ็ด นะครับ อันนี้ก็คือสัญญาณวิเคราะห์ของ sample นั่นเองนะฮะ คราวนี้เราก็คำนวณเปอร์เซ็นต์ปริมาตรต่อปริมาตรของ dimethyl aniline ที่อยู่ในอะม็อกซิซิลินเนาะว่ามีเท่าไหร่นะครับอ่ะคราวนี้เรามาสรุปกันเนาะ อันนี้คือสัญญาณวิเคราะห์ของ standard นะครับ อันนี้คือสัญญาณวิเคราะห์ของ sample อันนี้คือความเข้มข้นที่แน่นอนของ standard นะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะคำนวณแบบ single point ได้ละนะครับทำยังไงก็แน่นอนครับของอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ที่สอนเรื่องแรกเลยเนาะ S เท่ากับ เค ซี นะครับ S ของ standard นะครับเท่ากับ K แล้วคูณกับ C ของ standard นะครับ แน่นอนว่า C ของ standard เรารู้แล้วว่ามันคือ ยี่สิบ ไมโครกรัมต่อมิลลิลิตรเนาะนี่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 ตรงนี้นะครับ แล้วก็สัญญาณวิเคราะห์ของ standard นะครับ ศูนย์จุดสามสองแปดสอง เนาะตรงนี้ตรงนี้นะครับอ่ะคราวนี้เนี่ยพอเรารู้ตรงนี้รู้ตรงนี้ก็สามารถคำนวณค่าคงที่ได้นะครับมันค่าคงที่ของเราเนี่ยก็คือเอาอันนี้เนาะไปส่วนด้วยตัวนี้นะครับ ก็จะได้เป็นค่า K ออกมานะครับ และเนื่องจากว่ามันอยู่เอ่อมันอยู่ภายใต้การวิเคราะห์อันเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นค่า K ของ standard นะครับ มันก็ย่อมเท่ากับค่า K ของ sample ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่า K ของ standard นะครับ มันก็จะทำหน้าที่เป็นค่า K ของ sample นะครับ เราก็ตั้งเหมือนเดิมนะฮะ S เท่ากับ เค ซี เนาะ S ของ sample นะครับ เท่ากับ K แล้วคูณกับ C ของ sample นะครับ โดยที่ K ตัวเนี้ยก็เป็นอันเดียวกับตรงนี้เนาะเออคราวนี้เราได้แล้วครับว่าสัญญาณวิเคราะห์ของ sample คือเท่าไหร่นะครับ แต่ของ sample เนี่ยเราไม่รู้เนาะ เพราะว่าเราต้องการวิเคราะห์ไง เราต้องการหาไง เออ ก็สายวิเคราะห์แทนเข้าไปนะครับ แล้วก็ค่า K อันเดิมเนี่ยนะครับ แทนเข้าไป เราก็ย้ายข้างเนาะเพื่อหาว่าของ sample เท่าไหร่ ก็จะเห็นว่านะครับของ sample เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ สี่จุดหกหนึ่ง ไมโครกรัมต่อมิลลิลิตรนะครับ แล้วไอ้ตรงเนี้ยมันอยู่ในชั้นไซโคลเฮกเซนหนึ่งมิลลิลิตรนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเอ่อมันก็จะมีปริมาณของไดเมทิลอะนิลีนนะครับ สี่จุดหกหนึ่ง ไมโครกรัม สังเกตเนาะตรงนี้มันเป็นหน่วยของ conc เนาะ ตรงนี้เป็นหน่วยของปริมาณเนาะ เราจะเปลี่ยน conc เป็น ปริมาณนะครับ เราก็คูณด้วยเอ่อปริมาตรเข้าไปนะฮะ ก็จะได้ว่าเอ่อปริมาณของไดเมทิลอะนิลีนเนี่ยเท่ากับ สี่จุดหกหนึ่ง ไมโครกรัมนะครับ แต่ขอปรับให้เป็นมิลลิกรัมก่อนเนาะ เพราะว่า เอ่อหน่วยนะครับ มันจะได้ตรงกับตรงนี้ แล้วก็เอาไปหาเปอร์เซ็นต์ปริมาตรต่อปริมาตรได้ เอ้ย โทษที เปอร์เซ็นต์มวลต่อมวลได้นะครับ อ่ะ คราวนี้เนี่ยเราก็จะเอา ไปหาเปอร์เซ็นต์มวลต่อมวลเนาะ ก็จากเปอร์เซ็นต์มวลต่อมวลนะครับ ก็คือถูกเนาะ ส่วนทั้งหมดนะครับ เราก็คูณหนึ่งร้อยนะ ก็คือที่เพื่อนๆเคยเรียนในมอตอนมปลายเลยนะครับ อะไรว่า เอ่อ solute ส่วน solution คูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะครับ อ่ะ ก็จะเห็นว่าตัวถูกนะครับ ก็คือไอ้ตัวเนี้ยนะครับ เป็น solute เนาะ สี่จุดหกหนึ่ง คูณ สิบกำลังลบสามนะครับ แล้วก็ส่วนด้วยทั้งหมด ทั้งหมดก็คือ sample ทั้งหมดเลยที่เราชั่งมานะครับ อย่าลืมนะว่า sample ของเราเนี่ยมีทั้ง เอ่อ ยาอะม็อกซิซิลิน แล้วก็มีทั้งไดเมทิลอะนิลีนนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดก็คือตรงนี้นะครับ นี่นะ อ่ะ แล้วก็ส่วนด้วยนะ เราก็คูณหนึ่งร้อยนะครับ พอคูณหนึ่งร้อยไปปุ๊บ เราก็จะได้ เอ่อ เป็นความเข้มข้นที่เป็นหน่วย เอ่อ มวลต่อมวลออกมานะครับ แล้วก็ปรับให้เป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ ก็จะเห็นว่า เอ่อ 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 ความเข้มข้นของ ดี เอ็ม เอ นะครับ ใน sample ของเราเนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะนั้นน่ะ ถ้าเกิดว่ามันผ่านมาตรฐานไหม ก็จะเห็นว่ามันผ่านมาตรฐานเนาะ เพราะว่า เอ่อ ค่าผ่านมาตรฐานเนี่ยต้องมีค่าไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก็จบไปนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะทำได้เนาะ <laughs> เออ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณครับ